เสาข้าม แม่น้ำครับ สะพาน
เนี่ยมันมันดูดต้นนี้ลงไปเรื่อยเลย
ต้นไหนต้นเนี้ยเหรอ
อ๋อพื้นพื้นมันต่ำ
ไอ้นี่ไงมันล่มไง ดินมันล่ม
มันดูดดูดท่อลงไปเลย
ดูสิ
ถ้าลงได้หน่อยก็สวยอะ
เออแต่เอนี่ฉลาดเว้ย หัวไอเรื่อง
อาร์ตเอาขยมอีกทีดิ
หัวไอเรื่องหัวไอเรื่อง
ไม่ลงนะ มันแข็งแล้วลูกเอง
เอาพยมพยม
ไม่แน่มันลงอยู่นี่มันลงอยู่
ให้ให้เสามันเท่ากัน
มา
จัดระดับ มีน้ำเที่ยงไหมเนี่ย ยาวๆ
เอาไม้แบบสมัยโบราณเลยไหม
อ่า ผสมปูนเท ต่อหม้อ
ได้
ต่อหม้อเสา
ได้ไหม
นี่ ช่างนัดนี่เล่นน้ำอย่างเดียวเลยจัดระดับ
ตักดินออกก่อน
เทปูนเทปูนรอบเสา เอาเอาน้ำออกก่อน
เดี๋ยวเนื้อมันจะหมดครับ
อืม
เอาในเสาก่อนมาลูกพี่ เนื้อจะหมด
ปูนปูน ให้มัน กะว่าพอดีเด้ออย่าไปเทเยอะ มันระดับ มันระดับยิ่งดี ตลับเม็ดแทง
แต่ตลับเมตรอยู่ไหนอาร์ต
นี่ สักยี่สิบ สักสิบยี่สิบ
เมตรสามสิบอะ
ขึ้นมายี่สิบยัง
ขึ้นมายี่สิบ
ถึงยี่สิบ
อ่า ประมาณนั้นแหละจะได้
เบา
ตกมาเลย
ทำงานอยู่
ที่เป็นหน้าเหมือนองค์ทรงยกชื่อในองค์พระสมาธิดิน แต่ไม่เจอแล้ว
ไม่อย่าโดนเอ็น
ปรับระดับปรับระดับ ความสูงต่ำของเสานะครับ กับปูนเทลงรู
ใส่อีก
รูท่อ ทางนี้มีสองสองเสาครับ ฝั่งนู้นก็สองเสา
เดี๋ยวพอมันแห้งมันก็เซ็ตตัวลงไปอีกอ่ะ เออ
ไปไหม
โอ้
ใส่ก้นเรือเออ นี่ใส่เอ้ย อุ้ยหัวปลาเว้ย หัวปลา
เสาต่อหม้อสะพาน ยาวแปดเมตรสี่สิบนะครับ ยาวแปดเมตรพี่น้อง สั่งเพิ่นกำลังเสื่อมต่อเหล็กอยู่ครับ เหล็กเหล็กซื้อมานี่ยาวหกเมตรครับหกเมตรต่อเพิ่มไปอีกสองเมตรสี่สิบครับ เป็นแปดเมตรสี่สิบ ต่อหม้อสะพานยาวนะครับแปดเมตรสี่สิบครับ
ทีนี้ก็จะมายากรถเกี่ยวแหละ ถ้าไล่ๆกัน
ตัวนี้เหล็กทำสะพานนะครับ เหล็กทำสะพาน ตัวนี้จะเป็นเหล็กสี่ครับ
ครับครับครับ
อัดอัดอัดยัง เออเออ อันนี้เหล็กสามครับ อันนี้เหล็กสี่
ผมว่าเอาเอามันไม่อยู่